มาร้องเพลงแรกด้วยกันครับผม เชื่อว่าหลายคนร้องได้นะฮะช่วยกันร้องนะครับ
อยู่ตรงนี้ คนเดียวแบบนี้ อยู่ในทุกที่ที่เธอไม่เคยจะเห็นกัน ไม่มีใครรู้ ว่ายังมีฉัน เฝ้ามองทุกวันแม้เธอไม่เคยจะหันมา ใจแค่นี้ก็ดีเท่าไร เป็นแค่เพียงผู้ชมไกลๆหวั่นไหวกับเธอแค่มองผ่านสายตา เพราะฉันนั้นรู้ดี ว่าในทุกๆเวลาก็เป็นเพียงแค่คนหนึ่งคนที่มันไม่สำคัญคนอีกคนที่เธอไม่เคยมองกัน ไม่มีสักครั้งที่เธอจะรู้ว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้ เป็นได้เพียงแค่ใครหนึ่งคนที่เธอนั้นมองผ่านคนอีกคนที่เธอนั้นไม่ต้องการ ขอเพียงให้ฉันมีเธอต่อไปแม้เธอไม่เคยจะสนใจ ก็ยอม ก็พอจะรู้ตัวดีว่าไม่สำคัญเธออยู่ตรงนั้นข้างเธอมันไม่ใช่ฉันแม้ว่ารักเธอเท่าไรแต่เรื่องของหัวใจ จะทำยังไงก็คงไม่ได้ใจ แม้วันที่เธอล้มจะทุกข์ใจจะมากมายสักเท่าไรแต่ฉันเองอยู่ข้างเธอตลอดไปไม่ไปไหน และสุดท้ายฉันคงเป็นได้แค่คนหนึ่งคนเท่านั้น
ก็ได้ ว่า
หวั่นไหวกับเธอแค่มองผ่านสายตา
พร้อมกันทุกคน
ก็เป็นได้เพียงแค่คนหนึ่งคนที่มันไม่สำคัญคนอีกคนที่เธอไม่เคยมองกัน ไม่มีสักครั้งที่เธอจะรู้ว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้เป็นได้เพียงแค่ใครหนึ่งคนที่เธอนั้นมองผ่านคนอีกคนที่เธอนั้นไม่ต้องการ ขอเพียงให้ฉันมีเธอต่อไปแม้เธอไม่เคยจะสนใจ ก็ยอ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้มีความสุขมากๆหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะฮะ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน พร้อมกันอยากฟังทุกคนร้องมาก
แต่ว่าฉันนั้นจะยืนอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ ไม่ต้องการ แต่เธอไม่เคยจะสนใจ ไม่ยอม
ขอบคุณมากครับผม สำหรับเพลงแรกชื่อเพลงว่าคนหนึ่งคนนะครับผม เพราะมาก จะเพราะกว่านี้ถ้าทุกคนช่วยกันร้อง เพลงต่อไปช่วยกันร้องได้ไหม ตั้งแต่แรกจนจบ ที่เห็นปิดไมค์นี่คือเขินไม่มีอะไรทำ เห็นหน้านี่คืออาการเขิน โอเคก็ เพลงต่อไปนะก็เป็นเพลง หาคิดอีกเพลงหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า Always You รัก ครั้งแรกที่ พี่แอมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเก่งมาก เก่งแบบเกรงเลยยันเพลงสุดท้าย อ้าวพี่ยิ้มเก่งใส่ด้วย ฮะเราจะมาช่วยกันครับผม โอเคไปฟังกันครับ
การได้มองรอยยิ้มของ เธอ มันคือความสุขของหัวใจ อยากจะเห็น มันอยู่ตรงนี้ นานนานเรื่อยไป แต่ฉันมันแค่เพียงคนคนหนึ่งที่ไม่กล้า พอ คนที่รอจนเกือบสายไป คำว่ารักคำเดียวเท่านั้นกลับพูดมันไม่ได Always you อยากให้เธอได้รู้เธอสำคัญมากแค่ไหน Always you โปรดจงเข้าใจ ไม่เคยไม่รักแค่ไม่อาจจะพูด ไม่รู้จริงๆมีสิทธิ์บอกเธอได้ไหม เฝ้ารอสักครั้งถ้าเธอมองตาฉันเธอคงเข้าใจ รู้บ้างหรือเปล่าว่ามันยากสักแค่ไหน ที่ฉันต้องทน เก็บความรักไว้ ยังรอฟังอยู่ใช่ไหม รักเธอ อยากให้เธอได้รู้เธอสำคัญมากแค่ไหน
พร้อมกัน
โปรดจงเข้าใจ ไม่เคยไม่รักแค่ไม่อาจจะพูดไป ไม่รู้จริงๆมีสิทธิ์บอกเธอได้ไหม เฝ้ารอสักครั้งถ้าเธอมองตาฉันเธอคงเข้าใจ รู้บ้างหรือเปล่าว่ามันยากสักแค่ไหน ที่ฉันต้องทน เก็บความรักไว้ ยังรอฟังอยู่ใช่ไหม คำว่า
สุดยอดครับ เอาไว้อยู่พร้อมกันครับ
Always you
สุดยอดม ครับผม เมื่อกี้ก็คือเสียงหลบเยอะมาก คือหลบไปเลยอะคือไม่มีเสียง ขอบคุณมากนะที่ทุกคนช่วยร้องนะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงของผมที่ ไม่เคยร้องที่ไหน แล้วก็ร้องยากด้วย <laughs> หัวเราะใช่ครับร้องยากแล้วก็อยากมาร้องให้ทุกคนฟังนะขออนุญาตดื่มน้ำก่อน เป็นเพลงที่ ผมแบบชอบมากๆครับเลยอยากจะมาร้องให้ทุกคนฟังในวันนี้ หลายคนอาจจะ เคยฟัง ถ้าเจนเดียวกับผม เจนใหม่ก็ยังฟังยังมีคนฟังอยู่นะแต่ถ้าเจนแบบ4เจน5แก๊งกี่หมื่นนี่ไม่น่าจะเคยได้ฟังผมว่า
ขอให้ผม กับคุณ ได้พบกัน และเราได้รักกัน โอ้คนนั้น ไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอ ขอให้ผม กับคุณอยู่ใกล้กัน ก็ผมรอคุณอยู่นานแสนนาน โอ้วันนั้น หากเป็นได้จริงผมแค่อยากรักคุณหมด หัวใจ แม้ว่าคุณจะอยู่เคียงแสนไกล ให้บางสิ่ง ในใจ พาเราไป พบกับคนที่ถูกใจแม้จะอยู่ที่ใด แม้อะไรจะเกิดจากนี้ไป ผมเพียงอยาก จะขอรัก คุณ ได้ไหม
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ
ขอให้ผม กับคุณได้เข้าใจ เหตุผลใดเราอย่าไปสนใจ แค่ได้พบกัน วันนี้รู้เพียงแค่อยากจะ รักคุณหมด หัวใจ แม้ว่าคุณจะอยู่ที่แสนไกล ให้บางสิ่ง ในใจ พาเราไปให้พอ กับคนที่ถูกใจแม้จะอยู่ที่ใด แม้อะไรจะเกิดจากนี้ ไป ผมเพียงอยาก จะขอรักคุณ ได้ไหม แม้ว่าผม กับคุณไม่พบกัน จะขอรอไปอย่างนั้น จะรักแม้เราไม่รู้ จัก กัน
ขอบคุณครับ มันเป็นเพลงแห่งความสุขหรือว่าเศร้านะครับทุกคน มันเป็นเพลงแบบ happy ใช่ไหม ไม่รู้ ก็ เป็นเพลงที่ผมอยากร้องให้ทุกคนฟังมานานแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร้องเพลงของผมนะจากวีไฟนะครับผมพี่คิวครัวนะก็ เป็นเพลงหนึ่งที่เพราะมากแล้วก็สมัยนั้นต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ตอนนู้น มันมีหลายเพลงแล้วเราแบบโอ้ชอบมากเพลงของพี่พีวีไฟนะครับ ใครรู้จักวีไฟไหมฮะ ไม่รู้จริงเหรอ รู้หน่อย ช่วยกันหน่อยวันเดียว วันพรุ่งนี้ค่อยลืมก็ได้ ช่วยหน่อย อ่ะ โอเคขอกินน้ำอีกรอบหนึ่งฮะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ ขอโทษพี่แอมด้วยนะฮะถ้า โน้ตไหนผมร้องไม่ตรง พี่แอมผมร้องไปเถอะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะฮะสำหรับทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ผมในวันนี้นะฮะที่มาอยู่ในความทรงจำในวันนี้ ก็เพลงนี้เป็นเพลง Super Secret นะเป็น First Single ของผมขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณพี่แอมที่แต่งเนื้อเพลงเมโลดี้ให้ผมขอบคุณพี่ชนด้วยนะครับที่ช่วย produce เพลงนะครับผม ขอบคุณพี่นาวนะครับผมวงเอิญนะฮะที่ทำเสียงดนตรีเพราะๆ Electronic Pop นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่เน็ตผู้กำกับ MV ของผมนะฮะน้องเจนเย่ด้วยเป็นนางเอก MV นะครับผมและที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับผม ขอบคุณนักร้อง เสียง ดี เซ็กซี่ละมุนมีเสน่ห์น่าหลงใหล ถ้าได้ฟังทุกคืนนะ ฮะแต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะฮะทุกคนเลยครับผมที่มาอยู่นะที่แห่งนี้ด้วยกันที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผมชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับผม ขอบคุณปามาด้วยหลานตะวันพาราที่อยู่ข้างบนนู้นนะฮะ บอกให้มานั่งข้างล่างไม่มานั่งเขาแบบอยากอยู่ในมุมลับแลนะครับผม ก็ เพลงนี้เป็นเพลง ที่ผมตั้งใจทำมากแล้วก็อยากจะร้องให้ทุกคนฟังที่นี่ก็จะเป็นที่แรกนะครับผม แล้วก็ที่ไปคงมีเพลงนี้ด้วยแน่นอนนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมก็ใครที่ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับใครที่เต้นได้ก็เต้นได้ พร้อมไหมฮะ ไปฟังกันเลยครับ
แค่พอบรรยากาศตรงนี้ อะไรอะไรก็ดูจะดีไม่ได้สนใจ คืนนี้ก็เหมือนกับคืนไหน แต่ตอนนี้มันดูเปลี่ยนไปเพราะเธอ เป็นอะไรที่ใจใครว่าจะละเมอแต่เธอก็คงจะไม่เข้าใจ เป็นอะไรที่มันยังไม่เคยได้เจอแต่เธอก็ทำให้ฉันละลาย เพราะว่าเสียงเพลงหรือว่าสายตาที่ทำให้ฉันเคลิ้มไป ฉันก็ไม่รู้เรื่องที่ฉันรู้อาวันอยู่ทำไม ไม่เคยจะพบใคร ที่ทำให้หัวใจ ล่องลอยมันหายไปเหมือนเธอเลย baby ถ้าปล่อยเธอหายไป ก็คงต้องเสียใจ คนเดียวคนนี้ที่ทำให้ใจเต้นแรง The only one แค่เธอคนนี้ the only one ผู้คนเป็นล้านไม่มีใครเหมือนเธอ baby The only one แค่เธอคนนี้ที่ใจต้องการ You are super secret. You are super secret.
อยากเห็นเต้นละสิ ไม่เต้นให้ดูหรอก ไอ้ ดีมาก
เป็นอะไรในใจใครจะมาแต่เธอก็คงจะไม่เข้าใจ เป็นอะไรที่มันยังไม่เคยได้เจอแต่เธอทำให้ฉันละลาย เพราะเสียงเพลงหรือว่าสายตาที่มันทำให้ฉันเพ้อไป ฉันก็ไม่รู้หรือที่ฉันรู้ I want you tonight.
พูดกัน สุดยอดมาก
เธอปล่อยเธอหายไป ก็คงต้องเสียใจ คนเดียวคนนี้ที่ทำให้ใจเป็น
ร้องมา
You are super secret. You are super secret.
ขอเสียงปรบมือให้ยอมิวสิกเลยครับ โอ้ สนุกมากวันนี้ เป็นยังไงบ้างทุกคน Super Secret ที่แรก ชอบไหมอ่ะ ชอบอะไร ชอบแล้วทำยังไงอ่ะ รักนะครับรักเหมือนกันนะครับ ซูเปอร์ซีพฤกษ์ วันนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมากฮะรู้สึกว่า เราอะเนาะเรารู้สึกว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลยดีกว่า วันที่ เรามีเพลงเป็นของตัวเอง มีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับผมแล้วก็ได้มาร้องแล้วก็มีแฟนๆเพื่อนๆน้องๆดูมันดีทุกคนลูกค้าด้วยพี่แอมก็อยู่ทุกคนนะฮะก็ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้ตัวเอง